อ่าสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะ นี่วันนี้พามาอยู่หน้างานเทดิน เททุ่งนานะ พอดีทุ่งนาตรงนี้มันน้ำท่วมครับ เลยถมไปนะ ประมาณแปดสิบเก้าสิบรถครับเดี๋ยวป๋าเด่นเอารถนี่เจ้าฟอร์ดหกหกหนึ่งศูนย์มานะ นี่เอาคุณปู่มาเก็บงานนะวันนี้นะจานเสารถไป คอยดินทางนู้นครับ พอดีย้ายหน้างานเทครับ วันนี้เสร็จแล้วเก็บงานนะเดี๋ยวมาดูป๋าเด่นขับฟอร์ดนะ สุดจัดขนาดไหนนะมาดูนะ นี่มาถึงนะครับถึงหน้างานเมื่อกี้เลยนะ นี่ เก็บงานครับ นี่ จัดเลย ต้องรุ่นนี้ครับ ป๋าบอกต้องรุ่นนี้ อ่าชมยาวๆนะ แกเก่งทุกรถเลยวะป๋าเด่นนะ โอ้ ดูฟอร์ดดูฟอร์ดสอง เอาเดียวนะคนนี้นะ โอ้ แน่นอนนะ นี่รูปกลับทีเดียวนะ ระดับอาจารย์ครับ โอ้ สุดจัดสุดจัด โอ้ สับกระจายนะ ปลาใสโหดนะปลา โอ้ ว่าระเบิดกองดิน โอ้โหสุดยอดเลย ใหญ่มาละกักเลยครับ งานนี้ นี่ เดี๋ยวชมกันยาวๆนะดูลีลาเขา โอ้ระเบิดให้ดูนะ ไปนู่นนะครับ จะระเบิดกองดินให้ดูนะ ย้อนแสงหรือเปล่านั่น ถ้าย้อนแสงก็ขออภัยนะ โอ้ดูควัน เสียงนี่ลั่นทุ่งเลยแหละตอนนี้นะ ระเบิดเอ้ย อ่า ทำไมไม่มีอะไรเลยอ๋อรูป <coughs> เอามาดูระเบิดกองดินนี่นะ ว่า เออ <laughs> อ่าหมดแรง บึ๊บ โอ้ สุดจัดครับ รถคันนี้ใช้น้ำมันหรือใช้ฟืนเนี่ย โอ้ ควันไม่ดำไม่ใช่ฟอร์ดนะโอ้ โอ้ ลากยาวๆครับลากยาวๆสายดัน ของแท้ครับ นี่ ชมกันเต็มๆยาวๆเลยนะโอ้โหดูถอย ถอยสามโลเลยนะ ก็สามไฮนะ ถอยแค่สามเลยโอ้กองดินไม่ไป ถอยเพลินเนอะ เออ สับใส่เลยนะ โอ้ ป๋าที่ขับได้มันจริงๆครับป๋าเด่นขับเองเลยนะเขาแก่สับเองครับเก็บงานเอง ไม่พอใจได้ไงฮะ ลูกค้าพอใจครับ ป๋าเก็บงานให้เองเลยนะ อ่า ชมยาวๆครับถอยยาวๆถอยยาวๆระเบิดเลยอ่ะ ว่าไม่ โอ้ ว่า ไม่ดูฝีมือการเลี้ยง control นะ สุดจัดครับ ต้องบอกว่าระดับอาจารย์นะ โอ้เสียงอะไรวีดวีดหนอ นี่ลูกกลับเลยครับ ตรงนี้หมดประมาณเก้าสิบเที่ยวนะตอนแรกแปดสิบเที่ยวครับเพิ่มอีกสิบนะ เอาให้เหลือครับ มาดูการทำงานนะ ของรุ่นใหญ่ครับรุ่นอาจารย์นะ อาจารย์ หกหกหนึ่งศูนย์นี่ โซนอำเภอเมืองบุรีรัมย์ทุกวันนี้เริ่มหาดูยากเหมือนกันนะ เอาฟอร์ดเพลาเดียวนี่นะ อ๋อ สวยจัดเอาตะแกเก็บเองอ่ะ นี่ ลูกกลับด้วยครับ ฝีมือนี่ขั้นเทพจริงๆอ่ะ ต้องยอมรับครับ โซนอำเภอเมืองบุรีรัมย์เรานะ เออ อ๋อมีถอย แป๊บเดียวครับเกือบเสร็จแล้วนะ ดูครับเรียบแป๊ดเลย ระดับไม่มีหายแน่นอน คุณภาพครับของทีมงานประเด็น ที่เอารถไถมาเก็บตามให้เรียบร้อยเลยนะ เอาจนพึงพอใจครับ เอามาดูมาดูปลาแกถอยลูกกลับนะ ดูครับ เออ อ่ะ ปลามาแล้วเดี๋ยวโบกปลาเทตรงนี้นะ โอ้ ปลา <laughs> เป็นน่วมแล้ววะนี่ นี่นี่นี่ ไปได้ไหมเอาตรงนั้นเลยเอา แข็งอยู่มั้งไม่ลงหรอก อ่ะมา อ่ะ อ่ะมา ยกเลยยกเลยยกเลย เดี๋ยวปีกตัวให้ปลาก่อน ไปเรื่อยๆลูก <laughs> ปลา เออ เรียบร้อยครับ นี่ คุณปู่ซูโม่นะ มันใช่ตัวสองเจ็ดหรือเปล่าไม่ใช่นะ ถ้าตัวสองเจ็ดจะมีน่องนะโชว์น่องอยู่ประตูด้านซ้ายไม่ได้มีครับ น่าจะเป็นตัวก่อนนั้นนะ ไปแล้วครับอ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะโอ้ยตกหลุม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามชมคลิปต่อไปด้วยนะครับนะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ